สะเออปลาแดกใส่ไข่เด้อค่ะ ส่วนประกอบมันก็มี เตรียมไข่นะคะ เตรียมไข่ ไข่แล้วก็มี ปลาแดกที่เขาสับแล้วค่ะ สับให้มันละเอียดแล้ว แล้วก็มี หัวหอมที่เขาหั่นเป็นฝอยๆ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย กระเทียมหั่นฝอย แล้วก็มีนี่จ้ะบักนาว บักนาวค่ะ ก่อนอื่นเขาก็ มาเห็ดผสมเลยค่ะ ตีไข่ก่อนค่ะ ตีไข่ก่อน จ้า ทำกับข้าว มีอะไรคะ อย่านะไฟมันร้อนลูก
ไม่อะ
ตีไข่แล้วก็ เอาปลาแดกลงเด้อ
อยากกิน อยากกิน
เอาปลาแดกลงค่ะ
เขาจะกินอันนี้
อย่าลูกใหญ่มันยังไม่สุก
แม่หนูจะกินอันนี้
จ้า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  งั้นก็รอกินเด้อ
จะกินเจ็บ
อืมใส่ปลาแดก
แม่จะกินไข่ดอเจอ
หลบหลบหลบก่อน
แล้วก็อันนี้เด้อ
ไฟมันร้อนเด้อลิลลี่ แล้วก็ตีเข้ากันเลยค่ะ
ช่วยด้วยสิ
ตีเข้ากันแล้วก็ที่เอาหอมที่เขาหั่นหอมใบมะกรูดแล้วก็เทียมลงไปเลยค่ะ
หนูไม่ตาย
ลงไปเลย เป็นง่ายๆค่ะนี่ แล้วก็บีบบักนาวลงไปจักหน่อย
แล้วก็นานกันเลยครับ
บีบบักนาวลงไป บักนาวนี่ตัดเค็มเด้อพี่น้อง บีบบักนาวลงไป กตีนี่รีบถอยลูก แล้วก็ยายชู
ใช่ชื่ออะไร
ก็ยายชูนี่ไงยายชูปรุงรส
ไม่ใช่ชื่อชื่อหนูบ้าน
เออเหรอยายชูอยู่บ้านเหรอใส่ยายชูลงไปค่ะ อันนี้เขาไม่ต้องใส่น้ำปงน้ำปลาค่ะเพราะว่าปลาแดกมันก็เค็มอยู่แล้วพี่น้อง
หอมหอมจังกิน
จ้าหอมจัง อ่าแค่นี้ก็ อันนี้เขาก็ ตีเขาผสมกันแล้ว เขาสิเอาไปตั้ง
อยากกินอันนี้
ใส่หม้อที่เขาค้างไว้เด้อค่ะเด้อ
แม่ขา แม่ขา อยากกินอันนี้
จ้าเดี๋ยวสุกแล้วไม่ให้กินเด้อ สุกแล้วให้กินนะคะ
แม่
อืม นี่เขาจะเอา
แม่หนูจะไปหาสู
ไป ใส่หม้อที่เขาค้างไว้เด้อค่ะ
แม่ขา แม่ขา
จ้า จ้านี่หม้อที่เขาค้างไว้มันร้อนพอดีแล้วเขาก็สิเอาอัน ถ้วยอัน สะเออไข่ใส่ปลาแดกเขานี่ไปลงเด้อค่ะไปลงแล้วก็รอให้มันสุก นี่ ลงแล้วก็ปิดหม้อเลยจ้ะ ปิดหม้อไว้บัดนี้เฮาก็ รอเวลาให้มันสุกเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาสิกลับมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งตอนมันสุกจ้า จ้าบางหันครัวอีสานบ้านไร่ลืมใส่บักพริก ครัวอีสานบ้านไร่เอาบักพริกใส่ก่อนเด้อค่ะ เอ้ยใส่บักพริกก่อนบางหันลืมใส่พี่น้อง ใส่บักพริกก่อนจ้า จักหน่อยก็สุกแล้วจ้ะ อ่าปิดหม้อไปต่อ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสิสุกเด้อจ้ะ จ้าเฮามาเบิ่งก่อนว่ามันสุกบ่ วิธีการเบิ่งเฮาต้องเอาช้อนไปจิ้มเบิ่งว่าข้างในมันเป็นน้ำแล้วหรือมันแข็งจ้ะ ว้ายทำไมมันร้อนจังเลย อุ้ยร้อน โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ มันยังเป็นน้ำอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวอีกจักน้อยก่อนค่ะ ใกล้สุกแล้วพี่น้อง ใกล้สุกแล้ว รออีกจักแป๊บนึงค่ะค่ะเด้อ ครัวอีสานบ้านไร่ว่ามันน่าจะสุกเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งอีกรอบนึง โอ้ ฮ้อนปานอยู่ไฟพี่น้องเอ้ย จึ๊กโอ้ยสุกแล้วค่ะแม่บัดนี้จะเอาออกจังไดเนาะค่ะบัดนี้ เอ๊ะเอาออกไหนเนาะบัดนี้คือฮ้อนเด้เฮาต้องปรุงหม้อลงโลดตัวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ครัวอีสานบ้านไร่ขอปรุงหม้อจะข้าวกันเด้อ นี่มันสุกแล้วมันสิออกมาเป็นหน้าตาจั่งซี้ค่ะ